สะเทือนตลาดการเงินทั่วโลกราคาคำรุดลงหนักสุดในหอบ4ปีเกิดยังขึ้นเมื่อคืนวันที่สุดเอ็ดนีตลาดคำนิวยอร์กราคาดิ่งลงถึง1 45ดอลลาร์สหรัฐลงไปแตะที4 2 0 1ดอลลาร์เป็นสถิติราคาคำตกนี้หนึ่งวันไหลสุดในหอบ4ปีส่วนคำในลาวก็รุดลงหนักเช่นกันจากสูงสุดอยู่ที่48ล้าน500กกีบผ่านไปเพียงหนึ่งคืนเท่านั้นราคาตกลงมาเหลือ45ล้านกีบ ตามการคาดการ์แล้วถ้าหากรัฐบาลสหรัฐวิการําดนินงานหรือ government shutdown เศรษฐกิจพังคำควรจะต้องขึ้นในฐานะเป็นรับสินลอดภัยแล้วมันยังเป็นตัวการที่ดึงคำไฮดิงลงในครั้งนี้นักมีเคราะซีไปที่3ปัจจัยหลักที่โจมตีตลาดพร้อมกันหนึ่งคือการเทขายเพื่อเก็บกำไรหลังจากราคาคำพุ่งขึ้นกว่า6 0ในปีนี้พอนักลงทุนเห็นสถานการณ์บดีพวกเขาก็พร้อมใจกันเทขายเพื่อล็อกกำไรไว้ก่อน สองเขาใหญ่ทั้งกันเมืองของประเทศมหาอำนาจมีรายงานข่าวว่าประธานาธิบดีทรัมป์เตรียมพบปาก,กับประธานาธิบดีสีจิ้นผิงที่เกาหลีใต้เขานี้เหตุให้นับลงทุนผ่อนคลายความกังวลเรื่องสงครามการค้าเมื่อสถานการณ์โลบเบิรดีขึ้นพวกเขาก็เทขายทรัพย์สินลุกไัยแบบคำทันทีและ 3. เมเวนดอลลาแข่งข่าขึ้นเมือ่อเินดอลลาแข่งข่าราคาค้ำก็จะลดลงตามกลไกลตลาดนี่แมนสถานการณ์ล่าสุดถึงแมนวาทุกคนยังทัดหวังว่า ธนาคารกงางซาราจะหลุดอาจา่าดอกเบี้ยอีกถึง2ครั้งในปีนี้แต่แห้งเทคขายจากข่าวการเมืองและการเก็งกำไรในระยะสั้นหุ้นแห้งกว่าคำถามที่ทุกคนต้องจับตาต่อไปก็คือการหลุดลงข้างประวัติศาสตร์ในหอบ4ปีนี้เป็นเที่ยงแต่การพักเพื่อไปต่อหรือจะเป็นจุดเริ่มต้นของขาลงหอบใหม่ทุกฐานคิดเห็นใ,นใด้คอมเมนต์ลงกันได้ท่ายนี่ขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดซับสไคร้เพื่อโบาพาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Target Magazine